ใจนี่ครับ อันนี้ผมก็ฟ้าเพิ่นประกัน เอาสัตว์เจ้าพระลำกว่านี้บ่บ่ได้คากับมัน
หมวยมันแมนบ่ล่ะ
แม่น
แมนบ่ล่ะพี่ชา
อีหลี
เหมือนจะเป็นพวกมันเอาเป่ากระเป๋า
ว้าย
บาดนี้ฟังสากรเด้อคุณท่านเจ้างานวีระชัยสิขอโอนิท่านเรื่องเป่าบุญกิน นิทานนี่มันก็เกิดอยู่ที่ใกล้ๆเมืองหนองคายนี่ล่ะ ว่าจะได้สมชาย ขอบคุณ อ่อนซ่อนหลายเป็นบ่เท่า โอ้หูจักว่าสิได้เงินนอนเป่าบุญกินสักไข่ไปรับตั้งแต่ที่แรกพุ่นเนาะ ผมสิออนิทานเรื่องเป่าบุญกินนิทานนี่มันก็เกิดอยู่ที่แถวภาคอีสานโอตอนไหนพี่น้องโอตอนเป่าบุญกินประหารข่าวหัวก้อยเสีย เท่าอันหนึ่งเล่ากันนั่งเฮ็ดเวียกเล่นปานสารหมิง เท่านั้นเท่าผู้ยิ่งนั่งใกล้ๆจังที่ละเท่านั้นเท่าผู้ยิ่งละเลยมาแอวขั้วได้สากตำแก้วนี่ปาดใส่หัวหลานตีหัวโปกรถมาลานวนลานกวน ตีเลี้ยวพอแล้วด่าไปพร้อมมาลูกบักสันดานลูกบักก้อยเสียกพะนะผู้ลูกเขยกับพนังเฮ็ดเวียกจักตอกสารใจเห็นลูกไส้แล่นไปโดดให้ขึ้นโกกาบมึงอย่ามายุ่งยากเด้อกูสิสารไส้ สิไปเล่นทางใดเห็นก็ให้มึงเฝ้าไปเด้อหลานเขาหีตี ผู้แม่เฒ่าได้ยินหยังกะเครียดเต็มที่หน้าดำหน้าแดงหาว่าลูกเขยแข็งด่าหีแม่เฒ่าผู้ลูกเขยกับผัดเบาว่าแม่เฒ่าด่าก้อยโตกะจังเกิดโมโหผิดกันบักใหญ่ ส่วนผู้แม่เฒ่าเล่านั่นเครียดแท่งหลายก็โลดเปิดใบไว้นี่ไปศาลไข่ฟง กันไปหอดศาลไข่ฟงเราไปตีกองร้องถูกอยู่ต่ำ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  เป่าบุญกินได้ยินก็เลยว่าใครบังอาจตีกลอง ไปตามตัวคนตีกลองมาสิ บัดมาหอดแล้ว ใช่เลยมันนุ่งผ้าสลงบอกมันตีกลอง บัดมาหอดแล้วเป่าบุญกินก็จังได้ถามผู้แม่เฒ่าก็จังได้แจ้งข้อหาว่าลูกเคยนี่โกงด่าว่าโตหีตี ฝ่ายผู้เจ้าหน้าที่อยากให้แล้วกันไป ใครบังอาจตีกลองทำไมไม่ไม่เห็นหน้าวะท่านไปตามตัวคนตีกลองมาสิวะท่านผู้พ่อมาหอดแล้วผู้แม่เฒ่าจังได้แจ้งข้อหานี่ว่าลูกเคยโกงด่าว่าโตหีตี ขอให้เจ้าหน้าที่นี่เป็นผู้จัดการ ให้หวังเฉากับมาหันไปจับเขยอีฉันมาถามใส่หน้าแหน่ว่าท่าน บัดมาหอดแล้วเป่าบุญกินก็เลยถามขึ้นว่านี่มันแม่นจริงไหม ลูกเคยตอบท่านที่ว่าโตแม่เฒ่านั่นแหละแห่งจังไรดาว่าผมคุยเสีย ผมก็นั่งเฮ็ดเวียกบ่ได้ยุ่งกับไผปะนะ ผู้แม่เฒ่านั้นเสียใจดาวาฮีเล่าตี ฝ่ายผู้เจ้าหน้าที่จะให้แล้วกันไป แต่ว่าหมอลูกเขยบ่ยอมบอกว่าหมอเสียใจด่าว่าหมอค่อยเสียกเถียงกันจนปากเปียกบ่ลงร้อยกัน ตกลงกันบ่ได้จนว่าเบิดเวลาเบิดเวลาแล้วจังสันเป่าบุญกินกับจังสันเลิกศาลนี่เอาไว้สากรเจ้าหน้าที่ เมื่อคืนหลักขั้นตอนเนี่ยว่าบ่ท่านได้มีคำสั่งคือสิเลิกก่อน เจ้าหน้าที่มันย่านกูดิหาเครื่องบิน เจ้าหน้าที่ เลิกศาล เจ้าหน้าที่กับจังสั่งเลิกเป่าบุญกินกับจังสั่งเลิกศาลนี่เอาไว้สากรนี่ครับเมื่อพักผ่อนที่อยู่ไฟมั่นฮอดผู้อื่นกับจังมาเปิดใส่กันแม่นไผผิดไผถูกซึ่งแม่เฒ่าซึ่งลูกเสียตีเห็นกันมาสั่น ผู้แม่เฒ่าเมื่อหอดเฮือนญาติบ่ชนะ เล่าพันคนสำคัญไปเอาเพิงมาตอดสองโต ตอดมองไหนล่ะพี่น้องตอดมองเสียเบาควบกันนี่แหละจับเพิงได้ดีๆนำเขายิ่งใส่ตัวหนึ่ง
ว่า
ไล่เราก็บ่ถอดออกเรื่องญาติบ่สะใจ จับได้ดีๆนำเขายิ่งขวอีกตัวหนึ่งสองยิ่งนั่นมันใครขึ้นจนจอดแจบมาปานอย่างบัน
ว่า
หมอลูกเขยกับหัวดีคือกันหมอกะหาเอาอย่างมาติดไปบักเสียกาวกาซ่านเปียกเปียกมาหุบมาไปคือกันแมนประเดี๋ยวมุเจ้าว่ากาวกาซ่าน
โอ้ ย หามึงเอ้ย
กาวกาซ่านเปียกเปียกมาหุบมาไปคือกัน
เออ
พ่อหอดมือหอดบ้านเตรียมตัวตั้งท่าเปิดสารแล้วเป่าบุญกินก็เลยเบ้าขึ้นบ้าให้ตรวจดูทันที ให้แม่เฒ่าเอาหีออกมาสาก่อนออกคำสั่งไป
เออ
ผู้แม่เฒ่าได้ยินคำสั่งยืนขึ้นกังกะขาออกฮือสิ่งขึ้นบางขณะมันสิคือบ่
เฮือขึ้นรถเก่าเฮือขึ้นรถ
ได้ยินคำสั่งเลยยืนขึ้นกังกะขาขาออกฮือสิ่งขึ้นแม่ก็เฮ็ดปูปูดปูดบานบาน ไอ้ลูกเขยหนาเมื่อเห็นแม่เฒ่าแก้ผ้าเป่าบุญกินก็เลยเบาขึ้นว่าให้เปิดเบิ้งของโต ลูกเคยคิดอยู่ในอกในใจว่าปาที่โตโตโตเห็นหีแม่เฒ่ายังกระเลือมเมาเมาขึ้นจากทันที
ว่า
ไอ้ลูกเคยเห็นหีโดดพ้ยแขนอึกงา
ว่า
กาวกาซาที่ติดใบหน้าผากแต่มันเสียงามใด
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
เป่าบุญกินเลี้ยวไปกันจนมาเล่าตื่น
บัดบุกค่ะ
จนประกาศลาดเงินท่านเป่านี่ก็ได้เห็นจังสั้นกับจังห้องออกไปใส่เต้านาทีเจ้า
ว่าตะเก่าหันเนอะ ว่า
เตรียมเครื่องประหารมาสั่น
อ้า
พ่อ
ว
การที่ไม่ลงปัดเครื่องประหารหัวสุนัขเปิดมีดทันทีโอละนอ
ว่า
แม่เฒ่าจักจังไล่ทำเวทในทานเป่าได้ประหารลูกเคยเอ่ย
ประหารผัวเนี่ยบ่ล่ะ
คัดที่เบาควบเก่าการหลายนอลูกเดี๋ยวนี้คนหูสูงเขาเปิดเขานายไพ่รับขืนมิตรแก้มไปลายป่าห้องฝนลิ้นน้อยก็ถามว่ากินเขาเจ้ากินเขากับจังนอสมโคมารอปานที่วัด
เดี๋ยวเมียมันก็ประหารเพิ่น เอา เอา เพิ่นสิประหาร
ผัดว่าหนูนี่น่ากินเขากับแจวเดี๋ยวก็ดินแนวแนวเตียสารวันเดี๋ยวก็ว่าให้กันเล่งเตะเล่งติงไพ่รับขืนว่าตั้งแต่ตัวเก่งล่ำได้ไล่แนวสอนว่าเก็บว่าเจียวจำเขามาเบามิตรก่อนเก่าๆแต่พอว่าภาษา น้อยนั่นก็มาโนราบินไปวอนวอนเดี๋ยวก็นั่งแต่งอ่อนเอิดหาคุณพี่เกิดอยู่เมืองสาวัตถีข่าวพบมาทัดจนหัวแป้งหัวปัดยังงอกใส่เลี้ยวขัว หมอลำเกิดหาผัวเล่าใจสดบิงแล้วก็ติ่งลิงติงลิงตีลิงติงเดี๋ยวก็หาวาลิงตกลุมตกสางน้อยก็ไหลหัวตางไปข่าเมืองไทยก่อนตะคำสมัยข้ามถึงสามโบกโดดก็ขึ้นฮอดว่าโลกเขาข่าวฮอดใสเดี๋ยวนี้ข่าวทิ้งใจจนว่าหนีไปเกิดข่าวที่ต้นตะเลิดไปอยู่เมื่อสวรรค์
ไม่หยังดอก ตายแล้วตาย
มานี่จันจนไปเป็นพาร์ทเนอร์ แม่นั่งอวดจะมาเปิดปูมาเบอร์แกงแม่คูลูข้าวกาดำจนมาเป็นความกับพ่อกาหมูอยู่ในตลาดนี่แต่แม่นอุบาทขายได้ขายดีส่วนมานั่งมาลี่กับนั่งแต่งอ่อนก็ไปเห็นนอดบอลเล่าไปเล่ามา
เอ้ย โอ้ยหิวข้าวกินข้าว
เห็นเล่านางขายป่าหัวเต๋อหัวเตินส่วนมามาโนล่าก็บ่เห็นเล่าเตินมีปีกมีหางบ่เห็นไหเห็นข้างห้องไห้ข้างหยา
เอ้ย